ใช่ไหม อธิษฐานเลยวันเนี้ย จะทำอะไรก็รีบทำ เพราะโลกเนี่ยไม่แน่นอนเนี่ยมันจะฆ่ากันเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวมันจะปล่อยโรคระบาดมากินเราอีกเอา ไหนจะอุบัติเหตุไหนอุบัติภัยไหนภัยธรรมชาติ ก็จะเกิดไหนมนุษย์ก็จะลบราคาฟังกันเนี่ยโหมันแน่นอนที่ไหนเนี่ย เอาซะตอนเนี้ย เหมือนหลวงพ่อท่าน มีคนจะมาขึ้นกรรมฐานท่าน <laughs> เดี๋ยวผมไปหาดอกไม้ธูปเทียนก่อนอย่าไป เองเดินไปเนี่ยเดี๋ยวงูกัดตายเองไม่ได้ขึ้นนะครับ <laughs> เองนั่งคุกเข่านั่งพับเพียบ นึกถึงพระมองภาพพระถวายชีวิตเลยขึ้นกรรมฐานกับพระเลย พุทธังชีวิตังเมปูเชมิเลย หลวงพ่อไม่ได้สอนให้ติดรูปลักษณ์นะ ท่านไม่ได้สอน ท่านไม่ได้สอนหลวงตามีพิธีกรรมนะแต่ที่มีหลวงตาไม่ค่อยได้ทำหรอก <laughs> รอก็รอไปเลย <laughs> ทำก็ทำเลยไม่มีพิธีกรรม แต่ ขัดใครไม่ได้ใครอยาก ทำพิธีกรรมอะไรก็ได้ อ้าว ความชอบของคนไม่เหมือนกันไงอาจจะไม่ตุ อ้าวเขาชอบไงก็ปล่อยเขาไง เราไม่ขัดใคร <laughs> ประมาณนั่นแหละ เองอย่าไปยุ่งกับใคร ยุ่งกับตัวเองเนี่ยท่านว่ายุ่งกับข้าเนี่ยแหละนึกถึงข้าบ่อยๆนึกถึงจักรพรรดิบ่อยๆแผ่บ่อยๆพิจารณาบ่อยๆแล้วเองจะชิน ใช้เวลาไม่นานเอาชินแน่นอนละ พอชินแล้วเนี่ยโอ้ย มันทำเองไม่ต้องไปบอกมันหรอก เวลานอนปั๊บกำหนดไปแล้วนะโมพุทธายะกำหนดไปไหนก็ได้ ไปแผ่ใครก็ได้ ไปหายายคนนั้นดีกว่าว่าแกจะได้ฝันเห็นเราได้ประมาณนั้นแหละ แล้วก็อธิษฐานเลย นอนปั๊บอธิษฐานใครก็ตามวันเนี้ย นึกถึงข้าพเจ้าก็ฝันกันแล้วกัน ถ้าใครมีโชคก็ฝันเอาเลขไปบอกเขาด้วยก็แล้วกัน ในงานเข้าใจไหมงาน นะ ถ้าท่านทำได้อย่างนี้นะ ท่านฉลาดขึ้นแล้ว พวกท่าน มีเยอะใช่ไหมล่ะ บางคนก็ ธุรกิจกำลังดีมั่งไม่ดีมั่ง ท่านใช้ตอนนอนนี่นะนอนน่ะนึกถึงจักรพรรดินึกถึงหลวงปู่ นะโมพุทธายะหลวงปู่ไปช่วยเขาหน่อยนะ เอาผมไปนะฮะหลวงปู่ไม่ใช่เอาหลวงปู่ไปนะครับ ใครนึกถึงผมคือหลวงปู่นะครับไม่ใช่ผม ถ้าเป็นผมคงไม่มีอะไรให้เขาหรอก <laughs> เข้าใจไหม ถ้าเป็นหนูเนี่ยมีอะไรใครคิดถึงหนูคือหลวงปู่นะคะ แต่เงินที่ได้นะหนูจะมาหยอดตู้ เดี๋ยวหลวงตาท่านก็จะเปิดตู้เองหรอกประมาณนั้นแหละ <laughs> เข้าใจไหม ลองทำดูเวลานอนที่ไหนก็ เวลาสวดนึกถึงหลวงพ่อนึกสุดจักรพรรดิไปครับ ไป แผ่ธุรกิจเขาเลย เข้าฝันเขาเลยต้องทำอย่างนี้เราประมาณนี้แหละ นี่เริ่มฉลาดขึ้นแล้ว <laughs> ก่อนฉลาดนะ ท่านต้องห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆก่อนที่ท่านจะฉลาดนะ ท่านต้องมีจิตอยู่กับบุญนะ ชีวิตท่านอยู่กับบุญนะ ท่านห่างจากบุญไม่ได้ฮะ ท่านนึกถึงบุญเมื่อไหร่บุญก็มานะ สวดมนต์เมื่อไหร่บันทึกเมื่อนั้นนะ ง่ายนะพูดถึงหลวงตาว่า ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะนั่งสวดมนต์นี่ก็รวยได้แล้วฮะ ไม่ต้องคิดอะไรหรอก หลวงตาก็ยัง ถ้าหลวงตาไม่เชื่อหลวงพ่อนะไม่มีอะไรเกิดที่นี่หรอกฮะ ไม่มีถ้ำเมืองนะไม่มีอะไรด้วย หลวงพ่อท่านบอกเองอยู่กับพระนี่แหละ ในอนาคตเองอยากสร้างอะไรก็ได้เลยท่านบอก เองลองนึกดูว่า ไตรสรณาคมเนี่ยพระเนี่ยทุกองค์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปอนาคตเนี่ย ท่านเรียนเนี่ย ท่านเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเองนะ แต่ท่านฝึก ท่านบันทึกบุญ ส่วนเองอะ พอเองรวยเองก็ลืมแล้ว เองก็เพลินในรูปรสกลิ่นเสียงแล้วท่านบอก ชาตินั้นเองก็หายไปแล้ว แต่ท่านไม่ ท่านทำ ตอนที่หลวงตาเจอหลวงพ่อนั่นก็ชี้หน้านะว่าเองนะเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกันกับข้านี่แหละ เองก็ติด บางชาติเองรวยเองก็ติดแล้วแต่ข้าไม่ติด ข้าทำต่อไปเรื่อยๆ ข้าเกิดทำตายเกิดทำตายเกิดทำตายทีนี้พอเองติดเนี่ยเองก็ตกภูมิแล้วท่านบอก ถ้าเองเป็นใหญ่เนี่ยเอง สั่งฆ่าใครก็ได้แล้วเองมีกรรมแล้วท่านบอก เองก็ตกภูมิแล้วส่วนข้าไปแล้ว <laughs> มันไม่ยาก และมันก็ไม่ง่าย ขอให้ทำความเข้าใจในพุทธศาสตร์ ให้มันจริงๆจังๆท่านว่า ไอ้การเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติก็รู้อยู่แล้ว ต้องรู้ไอ้โลกนี้ไม่ใช่ของใคร ไม่มีของใครเป็นเจ้าของ มนุษย์สัตว์วิญญาณทั่วไปเนี่ยที่มันเวียนว่ายตายเกิดน่ะมันเป็นเจ้าของ บางทีมันก็ใหญ่บางทีมันก็เล็กบางทีมันก็รวยบางทีมันก็จนโดยกรรม เวียนว่ายตายเกิดโดยกรรมนะ